ครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงจักพาย่าวสิพาพี่พาน้องนะครับ มาชมการทำปุ๋ยหมักใบไม้ครับพี่น้อง ส่วนวิธีการเฮ็ดจังไดนะครับ ที่เป็นจังไดมาชมกันเลยนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ปุ๋ยหมักใบไม้ครับ วิธีการก็ง่ายๆครับพี่น้องเฮาก็เอาตาข่ายพลาสติกนะครับ หรือตาข่ายลวดก็ได้นะครับ มาตีวงล้อมนะครับนี่ตีวงล้อมไว้นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็เอาใบไม้พวกเศษใบไม้พวกกิ่งไม้น้อยๆครับ พี่น้อง เอามาทับถมกันไว้นะครับ นี่ครับในนี่เฮาก็สิเห็นว่าใบไม้ก็เริ่มเริ่มเปื่อยแล้วเด้พี่น้องนี่เห็นว่านี่นี่เริ่มมีใบไม้ต่างๆ เอามาเทไว้ทับถมไว้นี่ก็เริ่มสิย่อยสลายเป็นปุ๋ยแล้วนะครับ นี่วันที่ก็สิบพฤษภาครับพี่น้องที่เพิ่นเริ่มเฮ็ดไว้ ตอนนี้ก็เดือนมิถุนาก็ประมาณเดือนกว่าๆพี่น้องนี่ตอนนี้เฮาก็สิเห็นว่าใบไม้เพิ่นก็เริ่มเปื่อยแล้วนะครับ เริ่มย่อยสลายนี่ ระยะเวลาก็เดือนกว่าเองครับพี่น้องนี่เพิ่งใบไม้เศษกิ่งไม้น้อยๆครับ เพิ่นก็เอามาใส่หมักไว้ในนี้นะครับ มีหลายอันครับพี่น้องพุ่นเพิ่นเฮ็ดไว้เป็นแถวเลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นเศษ เศษไม้น้อยๆครับพี่น้องนี่เศษขี้เลื่อยก็ได้นะครับ นี่ นี่เป็นเศษขี้เลื่อยเฮาก็เอามาทับถมใส่ไว้ เพิ่นก็สามารถย่อยสลายได้คือกันครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นเศษขี้เลื่อยนะครับ นี่ทางพี่ทางพี่ก็มีหลายอันครับนี่ อันนี้ก็เป็นเศษใบไม้นี่ ก็มีใบไม้ทุกชนิดเลยครับนี่คุณพี่น้องเพิ่นหมักทับถมกันไว้นะครับ ก็เป็นวิธีการเฮ็ดปุ๋ยหมักง่ายๆนะครับ เศษวัสดุใบไม้หรือกิ่งไม้เศษหญ้าที่เฮาตัดออกครับพี่น้องเฮาก็อย่าเผาถิ่มนะครับ เอามาเฮ็ดเป็นปุ๋ย ปุ๋ยหมักใบไม้นะครับนี่ เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้เลยครับพี่น้อง นี่ครับคอกนี่ก็วันที่สิบพฤษภานี่วันที่สิบพฤษภาเห็นบ่พี่น้อง ตอนนี้ตอนนี้ใบไม้เพิ่นก็เริ่มย่อยสลายแล้วนะครับนี่เริ่มย่อยสลายนี่เดี๋ยวก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ที่เฮ็ดใส่ในครัวเรือนครับพี่น้อง นี่ลดต้นทุนการซื้อปุ๋ยได้นะครับ หม่องนี้เพิ่นก็เฮ็ดไว้หลายอันนะครับนี่ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับพี่น้อง นี่พวกต้นไม้นะครับหม่องนี้ก็ส่วนมากก็เป็นต้นคูนต้นยางนาครับพี่น้องนี่ ใบไม้เพิ่นหล่นลงมานี่เพิ่นก็กวาดเอามาหมักทับถมกันไว้นะครับ ปุ่นเป็นแถวเลยครับพี่น้อง นี่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นคอกไว้นะครับ นี่มีหลายอันเลยเห็นบ่พี่น้อง ก็แค่เอาใบไม้มาทับถมกันไว้นะครับ แล้วก็รอเวลาครับพี่น้อง อันนี้ระยะเวลาเดือนประมาณเดือนกว่าๆนะครับนี่เฮาก็สิเห็นว่าเพิ่นก็เริ่มเริ่มย่อยสลายแล้ว นี่มาชมคอกนี่พี่น้อง นี่จังเศษวัชพืชแบบนี้ครับ ต้นหญ้าต้นวัชพืชน้อยๆเฮาตัดออกแล้วนี่เฮาก็เอามาหมักไว้นะครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเคล็ดลับง่ายๆ วิธีการง่ายๆครับนี่เฮามีลวดตะข่ายพลาสติกหรือว่าเป็นลวดตาข่ายก็ได้พี่น้องตาข่ายเหล็ก เอามาล้อมไว้นะครับ ถ้าเฮาบ่มีเฮามีไม้ไผ่หลายๆพี่น้องนี่เฮามีไม้ไผ่หลายๆเฮาก็จักสานเลยครับเฮ็ดไม้ไผ่เป็นคอกวงกลมไว้ครับพี่น้อง นี่แล้วเฮาก็เอาเศษใบไม้เศษหญ้าที่เฮาตัดจากสวนจากหยังมาทับถมไว้นะครับเฮ็ดปุ๋ยหมักไว้ใส่นะครับก็ลองเบิ่งนะครับ วิธีการง่ายๆ เอาพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองเบิ่งเด้อครับ วิธีการง่ายๆลุงจักก็เอามาฝากนะครับก็ลองเฮ็ดใส่ในครัวเรือนนะครับเฮาก็สิได้ปุ๋ยจากพืชธรรมชาติไว้ใช้งานในสวนเฮานะครับสำหรับคลิปนี้ลุงจักพาย่าวก็ขอจบรายการได้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ